ประวัติความเป็นมากองส่งเสริมการบริการวิชาการ เมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ตามมติสภามหาวิทยาลัยนเรศวรโดยใช้ชื่อว่า สถาบันเพื่อสร้างความเข้มแข็งให้ชุมชน เป็นหน่วยงานที่บริหารงานเป็นอิสระจากระบบราชการภายใต้การกำกับดูแลของสำนักงานอธิการบดี เพื่อเป็นสถาบันสำหรับการศึกษาค้นคว้าวิจัยติดตามประเมินผลและมุ่งส่งเสริมการบริการวิชาการการจัดประชุมอบรมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ รวมถึงการให้คำปรึกษาแนะนำหน่วยงานองค์กรและประชาชน ต่อมาวันที่ สิบ สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ มีการประชุมสภามหาวิทยาลัยนเรศวรครั้งที่ สิบทับสองพันห้าร้อยหกสิบ มติพิจารณาเห็นชอบให้สถานเพื่อสร้างความเข้มแข็งให้ชุมชนและสถานการศึกษาต่อเนื่องยุบรวมกันและเปลี่ยนชื่อหน่วยงานเป็นกองพัฒนาศักยภาพชุมชนและทุนมนุษย์ ต่อมาวันที่ ยี่สิบหก สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ มีการประชุมสภามหาวิทยาลัยนเรศวรครั้งที่ สองร้อยสามสิบเจ็ด มีมติอนุมัติให้กองพัฒนาศักยภาพชุมชนและทุนมนุษย์แบ่งเป็นสองงานได้แก่ หนึ่ง งานสร้างความเข้มแข็งให้ชุมชนและความรับผิดชอบต่อสังคมและ สอง งานพัฒนาทุนมนุษย์และคุณภาพชีวิต ต่อมาวันที่ ยี่สิบสาม กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ได้มีหนังสือประกาศจากสภามหาวิทยาลัยนเรศวรเรื่องการปรับโครงสร้างส่วนงานภายในมหาวิทยาลัยนเรศวรสำนักงานอธิการบดี กองส่งเสริมการบริการวิชาการ ให้มีการควบรวมทั้งสองหน่วยงานได้แก่ กองบริการวิชาการและจัดการทรัพย์สินและกองพัฒนาศักยภาพชุมชนและทุนมนุษย์และให้เปลี่ยนชื่อหน่วยงานว่ากองส่งเสริมการบริการวิชาการโดยมีผลบังคับใช้ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ต่อมาวันที่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก มีการประชุมสภามหาวิทยาลัยครั้งที่ สามร้อยแปด สามทับสองพันห้าร้อยหกสิบหก มีมติอนุมัติการปรับเปลี่ยนโครงสร้างหน่วยงานประกอบด้วย หนึ่ง งานจัดการแหล่งทุนบริการวิชาการ สอง งานพัฒนาทรัพย์สินและธุรกิจองค์กร สาม งานพัฒนาเครือข่ายและจัดหาทุน สี่ งานบริการวิชาการเชิงสาธารณะ